เราไม่สามารถบังคับ 5 เรื่องนี้ได้ ข้อ 1 ความรัก ความรักนะคะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับได้ บังคับให้ใครคนหนึ่งเนี่ยเขามารักเราได้ อย่างเช่น คุณชอบเขา คุณรักเขาแทบตาย แต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยรักคุณเลยนะคะ ดังนั้นแล้วคุณจงเข้าใจว่า ถ้าเราเนี่ยรักใครแล้วเขาไม่ได้แบบว่ารักเราตอบกลับเนี่ยก็แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่สำหรับเรา แต่ถ้าเขารักเราต่อให้เราเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยเขาก็รักเรา แต่คนที่เขาไม่ได้รักเรานะคะ ต่อให้เราทำดีแทบตายยังไง เขาก็ไม่รักเรา ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะบังคับเรื่องความรักได้ค่ะ ข้อ 2 การเอาใจใส่ การเอาใจใส่ก็เหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยเขามาเอาใจใส่ดูแลเรา ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี เราแบบว่าให้ความสำคัญสำหรับเขา เราปฏิบัติเขาเป็นอย่างดี แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยเขาดูแลเอาใจใส่เราได้ อย่างเช่น คุณอยู่ในความสัมพันธ์ คุณมีแฟนใช่ไหมคะ คุณดูแลแฟนคุณอย่างดีมากๆ คุณใส่ใจ คุณห่วงใยเขา แต่เขาเนี่ยไม่เคยเอาใจใส่ห่วงใยคุณเลย ดังนั้นแล้ว เรื่องการเอาใจใส่ก็เหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยมาดูแลเอาใจใส่เราดีเหมือนกับที่เราเนี่ยดูแลเอาใจใส่เขา ดังนั้นแล้วเมื่อคุณอยู่กับคนที่เขาไม่ดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ ก็จงปล่อยเขาไปนะคะ เพราะคุณดูแลเอาใจใส่เขาดียังไงก็ตามนะคะ เขาก็ไม่เห็นคุณค่าคุณหรอกค่ะ ข้อ 3 เพื่อน เพื่อนก็เช่นเดียวกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้เพื่อนเราเนี่ยเขารักแล้วก็จริงใจกับเราได้ เหมือนกับที่เราเนี่ยรักห่วงใยเขาแล้วก็จริงใจกับเขานั่นเอง ดังนั้นแล้วเมื่อคุณอยู่กับเพื่อนที่เขาไม่ได้เห็นความดีของคุณเลย คุณจริงใจกับเขา คุณเป็นห่วงเป็นใยเขา แต่เขาเนี่ยกลับแบบเฉยๆอะไรแบบนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขาเนี่ยมีเรื่องที่แบบว่าเดือดร้อนใจเนี่ย เขาจะติดต่อคุณเสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความสุข เขาก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย ดังนั้น จงระวังให้ดีนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะคบเพื่อน เหมือนกับที่หลายๆคนเนี่ยพูดว่าคุณมีเพื่อนจริงใจที่ดีหนึ่งคนดีกว่าคุณมีเพื่อนเยอะๆ แต่ว่าไม่จริงใจกับคุณเลย ดังนั้นแล้วจงคบเพื่อนที่ดีนะคะ ข้อ 4 ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อคุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วมีลูกแล้วก็ตามนะคะ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์กับเราได้ไปตลอดชีวิตได้ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นไปตามที่เราเนี่ยคาดหวังไว้ได้ อย่างเช่น คุณแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ แล้วจู่ๆเนี่ยคุณกับแฟนคุณเนี่ยก็แบบว่าเบื่อกันใช่ไหมคะ แฟนคุณก็นอกใจปันใจไปรักคนอื่น คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ เพราะการที่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ เราให้ ความรักให้การซื่อสัตย์ให้การเอาใจใส่ดูแลเต็มที่แหละ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ร่วมมือกับคุณใช่ไหมคะ เขาไม่พร้อมที่จะเดินก้าวไปพร้อมๆกับคุณดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบนี้ที่เป็นแบบนี้ที่เขาไม่ให้ความร่วมมือในความสัมพันธ์นะคะ ก็จงปล่อยคนคนนี้ไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยอยู่กับเราได้ค่ะ ข้อ 5 การสนทนาหรือว่าการพูดคุย การสนทนาแล้วก็การพูดคุยเหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยพูดดีกับเราได้ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะพูดดีกับเขาพูดอ่อนหวานอ่อนโยนกับเขาแต่อีกฝ่ายพูดกระโชกโฮกฮากพูดประชดประชันพูดจาแขวะพูดจาไม่ดีพูดจาหยาบคายกับคุณ คุณจงจำไว้เสมอนะคะ คุณไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยเขาพูดจาดีกับคุณได้ เมื่อคุณอยู่กับคนแบบนี้แล้ว คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับคุณ ก็จงหยุดพูดคุยหรือว่าสนทนากับเขาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะจำไว้เสมอนะคะว่าการบังคับเนี่ยมันไม่ใช่การต่อสู้แย่งชิงเพื่อที่จะได้มานะคะ ถ้ามันจะลื่นไหลหรือว่าโฟล์เนี่ยมันก็จะโฟล์ลื่นไหล แต่ถ้ามันจะพุ่งชนหรือว่าชนอะไรเนี่ยมันก็จะชนนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้มากๆ ก็จงปล่อยมันไป นั่นมันหมายความว่าสิ่งนั้นคนนั้นของของนั้นเพื่อนความสัมพันธ์ ความรักไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ ครูนุชขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นสิ่งที่เลวร้าย หรือว่าความรักที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ยผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ